สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่เกม Dragon Raja และวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะครับ l ทู เอ็ม เอ็ม วันนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบวิธีการลงของดัน เก้าสิบห้า เกียรติยศ ห้า นะครับ หรือว่าดันฝันร้าย เก้าสิบห้า นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะมาเปรียบเทียบพลังเฉยๆนะครับ คือก็จะสอนไปในตัวแหละ แต่ว่าจะสอนมาละเอียด แล้วก็ถ้าตรงไหนสอนผิดพลาดก็อย่าโกรธถือว่ากันเลยนะ เพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้มาสอนลงนะครับ ผมจะมาเปรียบเทียบวิธีลงดันเกียรติยศ ห้า เฉยๆนะครับ อ่า ผมคลิกให้ทุกคนดูก่อน นี่ครับผมฝันร้ายของ เก้าสิบห้า นะครับ จะเป็นเกียรติยศ ห้า เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาบอกของพลังต่างๆในตี้ผมนะครับ ว่าเขาพลังเท่าไหร่กันบ้าง ทุกคนจะได้ไปเปรียบเทียบกันได้นะครับ ว่าทุกคนเนี่ยควรจะลงแล้วก็ save ตัวเองยังไงดี โอเค เดี๋ยวมาดูคนแรกนะครับ อ่ะ ผมให้จำชื่อก่อนนะ จะมีผม แล้วก็ไวโอเลตบารอน แล้วก็มีไอลา แล้วก็มีพี่หลอนนะครับ มาดูพลังของเขากันดีกว่า โอเค พี่หล่อนนะครับ จะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสองพัน พี่ไอลา สี่แสนสามหมื่นสามพัน นะครับ ส่วนพี่ไวเลตบารอน สองแสนหกหมื่น นะครับ ส่วนผมก็ สองแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้คือพลังของทั้งตี้ผมนะครับ แล้วทุกคนก็ดูแล้วเปรียบเทียบกันเอานะครับ ว่าทุกคนเนี่ยควรจะพลังเท่าไหร่ แต่ถ้าให้ผมแนะนำแล้วก็จากที่ผมคุยกับพี่เขามานะครับ คือถ้าจะลงโซโล่นะครับ ผมแนะนำให้เป็น Assassin นะ เพราะว่าด่านสุดท้ายเนี่ย Assassin มันจะแบบ ลงง่ายกว่า เพราะว่ามันมี skill หลบนะครับ ด่านสุดท้ายมันจะมีท่าบอสที่บังคับตายนะทุกคน แล้วก็ ตอนที่อ่าบอสมันบังคับตายเนี่ย คือมันจะขึ้นมาก่อนแป๊บหนึ่งมั้ง แล้วก็ให้ Assassin หลบนะครับ ไม่นั้นก็ท่าที่มันกระทืบอะครับ นั่นแหละคือท่าบังคับตายของบอสนะ ผมแนะนำถ้าใครจะลงโซโล่นะครับ ให้เล่น Assassin ให้ไปเปลี่ยนอาชีพนะ ส่วนถ้าเป็นทีมเนี่ย แนะนำให้พลัง สองแสนสองหมื่น ขึ้นไปนะครับ ก็ค่อยๆลงเอา แล้วก็ดูเปรียบเทียบจากคลิปที่ผมลงเนี่ย ว่ามันยากง่ายขนาดไหนนะครับ เอาจริงๆคือผมถ่ายไปแล้ว แล้วผมมาเปิดคลิปใหม่นะ ผมจะบอกให้นะครับว่าคือในคลิปเนี่ยตอนที่บอสมันกระทืบเท้าเนี่ยที่ผมบอกว่าให้ไปหลบขอบ map ได้จริงๆตรงนั้นอ่ะมันไม่สามารถหลบได้นะครับ คือมันเป็นท่าบังคับตายจริงๆเลยนะ ยังไงก็ต้องขออภัยภายในคลิปด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวิธีลงเกียรติยศห้าเนี่ยมันจะยากหรือง่ายขนาดไหน แล้วพลังของบอสเนี่ยมันจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับ โอเคไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาเข้ากันเลยดีกว่านะ ให้เห็นกันจะๆเลยนะว่าผมเข้าดัน เก้าสิบห้า กิจยศ โอเคนี่นะครับทุกคนเห็นปะเรามาครั้งแรกผมผ่านไปแล้วนะ ไปเลยครับ เดี๋ยวทุกคนดูนะครับว่าบอสตีเนี่ยมันจะตีแรงตีเบาขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวทุกคนคอยดูไว้นะ จะได้เอาไว้คำนวณวิธีหลบ skill หรือว่าวิธีที่แบบจะทำแบบยังไงค่อยๆเล่นไปจนผ่านประมาณนี้ครับ คือเวลาบอสตีแล้วก็มีเวลามารีเลือดประมาณนี้สำหรับอันนี้ทุกคนน่าจะรู้นะครับ เราก็เข้ามารีเลือดแบบเข้ามาเสียเลือดเนี่ยให้ไอ้หลุมเนี่ยครับจนกว่ามันจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นปะมันจะขึ้นมากลางจอนะครับว่าดวงตาสีไหนสีไหนถึงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะขึ้นมาทุก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมกลับไปรีแป๊บหนึ่งอ่ะผมกดตรงระบบให้ ระบบเห็นปะมันจะบอกว่าดวงตาชีวิตทีสีแดงถึงสี่สิบสีม่วงถึงหกสิบอะไรประมาณนี้มันจะขึ้นมาบอกนะครับไม่ต้องกลัวหรือว่าถ้าใครขี้เกียจดูก็นั่นแหละเดี๋ยวพอมันเต็มมันก็บอกเองนะครับว่าเต็มแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เสร็จหมดแล้วนะครับสามลมเดี๋ยวเราเข้าลูวาร์ปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเข้าไปนี่ครับด่านรถไฟก็วิ่งผ่านไอ้ก้อนๆนี้ไปเดี๋ยวผมขอรีเลือดก่อนนะเดี๋ยวโดนเราตายนะครับมันช็อตผมประมาณสามล้านหรือสองล้านนี่แหละ แรงอยู่อะทุกคนผมบอกเลย ผมขอรีเลือดก่อน คือพวกพี่เขาวิ่งไปก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอย่างพี่หลอนกับพี่ไอลาคือเลือดเขาประมาณยี่สิบกว่าล้านอะทุกคนอุ้ยผมโดนอะ
จริงๆจังหวะนี้นะครับคือเราไม่ต้องรีบเข้าวาร์ปมาเพราะว่าถ้าเราเข้าวาร์ปมาแล้วเนี่ยเราจะมายืนรีเลือดไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้ลูกๆที่มันเป็นไฟฟ้าเนี่ยมันจะเข้ามาหาตัวเราตลอดนะครับผมแนะนำให้อยู่ตรงด่านแรกและรีเลือดให้เต็มก่อนที่จะเข้าวาร์ปมาอันนี้คือเป็นข้อผิดพลาดของผมเองนะที่ผมรีบเข้าวาร์ปมาแล้วคิดว่าจะมายืนรีเลือดถ้าใครดูอยู่ก็แนะนำให้ยืนรีเลือดที่ด่านแรกให้มาเสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าวาร์ปมานะ
คนคือผมตายโง่เองนะครับคือจริงๆมันมาแล้วมันก็ต้องรีบมานะครับ โอเค ด่านต่อไปก็มันจะมีเป็นบอสพิษขึ้นมานะครับแล้วก็ตีบอสพิษแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากพอตอนรอสุดท้ายมันจะเป็นอมตะแป๊บหนึ่งนะครับไอ้บอสตัวเนี้ย โอเคตีตีลูกสมุนมันก่อนนะเดี๋ยวพอลูกสมุนมันตายหมดอะเดี๋ยวบอสมันจะเกิดนะครับ อ่าทุกคนดูความถึกไว้นะครับเห็นปะแล้วก็ลูกไฟเมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นนะมันช็อตผมประมาณสองล้านนี่บอสพิษผมขอเรื่อยๆก่อนนะทุกคนนี่คืออย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าพลังผมเนี่ยมันน้อยนะก็ต้องเล่น safe safe หน่อยนะครับอันนี้สำหรับใครที่จะลงแบบพลังประมาณผมเนี่ยก็ดูดูไว้นะครับว่า แบบไม่ควรเข้าไปบวกอย่างนั้นเพราะว่ามันตีเราแป๊บเดียวเราก็ตายนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เลือดผม รีจนเต็มแล้วโอเคบอสตีได้แล้วครับเมื่อกี้มันอยู่ในไอ้อะไรอะเป็นแคปซูลอะ อุ้ยหืมกลับเลือดครับเนี่ยผมกลับเลือดได้นะเพราะว่าผมเป็นริปเปอร์นะครับทุกคนติดพิษด้วย นี่มาดิ มาดิโอเคมันเปลี่ยนเป้าละนี่ไง สองหลอดแล้วครับ เฮ้ยมันหมุนวะมันหมุนวะไอ้ท่าหมุนนี้ก็แรงอยู่นะผมจำไม่ได้ผมเคยโดนอยู่อะ ประมาณล้านหนึ่งหรือประมาณเท่าไหร่นี้เนี่ยผมจำไม่ค่อยได้นะแต่ว่ามันก็แรงอยู่ครับโดนแล้วหายไปประมาณห้าหกล้านอะเนี่ย เออตายแล้วครับทุกคน เราก็ไปเก็บไอ้แสงเขียวๆนั่นนะทุกคนมันจะพาไอ้แบบเหมือนแสงจะเป็นทางผ่านของประตูเดี๋ยวแสงมันจะบินไปเปิดประตูตรงข้างหน้าเราตรงนั้นนะครับ มาแล้วนี่นี่เห็นป่ะมันจะบินไปบินไปบินไปด่านต่อไปน่าจะเป็นด่านยิงนะครับนี่นี่อ่ะอยู่ตรงนี้ก่อน ให้ครบก่อนนะครับอย่าเพิ่งเดินไปนะรอเพื่อนมาก่อนโอเคเราจะกลายเป็นหุ่นนะครับแล้วก็มันจะมีสัตว์มาเป็นพวกปีศาจพวกค้างคาวหรือว่าไอ้พวกเวลาเข้าร้านเพื่อนเราซื้อของมันจะได้คอสเพลย์ส้มอ่ะตัวประมาณนั้นอ่ะเราก็ต้องรีบยิงมันนะครับถ้ามันไม่ถ้าเราไม่ยิงมันเนี่ยมันมาตบนะครับทีหนึ่งเราเลือดอยู่ครึ่งหลอดเลยนะแล้วก็ถ้าสองทีเราตายนะครับอันนี้คือชีวิตเราตายจริงๆนะคือ หัวใจเราอ่ะจะหายไปไม่ใช่ว่าไอ้ตัวไอ้ตัวหุ่นกระป๋องนี่ตายนะผมบอกเลยว่าต้องรีบยิงนะครับ โอเคเดี๋ยวรอมันมาสักครู่หนึ่งโอเคมาแล้วครับ ยิงอ่ะเดี๋ยวรอมันมาก่อนใกล้ๆหน่อยหนึ่ง โอเคเข้าเป้าหมายละโอเคยิงคือเราสามารถช่วยเพื่อนยิงช่องอื่นได้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนเนี่ยสามารถช่วยเรายิงได้ด้วยนะเดี๋ยวรอมันขึ้นเป้าหมายครับเราก็ยิงโอเคขึ้นละ ยิงโอเค รอยิงมันจนครบอะครับแล้วมันก็จะให้เราผ่านด่านมาอีกอะโอเคเมื่อกี้เราช่วยเพื่อนยิง นี่เราก็ยิงไป ตายครับผมนี่นี่ไอตัวเนี้ยไอผีกูเนี่ยนี่ไงยิงไปดิ ไอ้ไม้ก็ไม้ก็ นี่ไง เอ้ยเอ้ย มาดิมาดิมาดิ นี่ไงยิง เอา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 ยิงไม่ได้เอออย่าให้มันตบแล้วนะ <laughs> ตายเลยนะโอเคผ่านอะไรทุกคนแล้วก็เก็บแสงสีฟ้าเนี่ยครับมันก็จะเป็นช่องผ่านประตูเหมือนไอ้แสงสีเขียวเมื่อกี้นี่แหละมันจะมีประตูขึ้นมาแล้วก็เข้าไปนะครับ โอเค มันกำลังลอยไปเปิดประตูครับผม เอ้ย มา บอสด่านนี้แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พอมันเรียกลูกสมุนออกมาที่มันเป็นช่องสีม่วงๆครับแล้วก็ตีลูกสมุนมันเราพอหลอดสุดท้ายนี่แหละตอนที่มันใกล้จะตายมันจะปล่อยทางติขึ้นมาคือมันจะบอกขึ้นมากลางจอเลยนะครับว่ามันจะล็อกเป้าใครแล้วก็ให้คนนั้นนะไปหลบตามมุมแมปนะเห็นปะเนี่ยมันจะมีไอ้พวกลูกสมุนสีม่วงขึ้นมาเนี่ยให้เราตีนะครับ ที่ขึ้นมาจากรูม่วงๆเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เราจะไม่สามารถตีบอสเข้านะครับบอสมันจะเป็นโหมดอมตะอยู่ตอนเนี้ย โอเคเราตีไอ้พวกที่ขึ้นมาเนี่ยครับ คือไอ้หลุมเนี่ยนะครับคือมันจะขึ้นมาตามจำนวนคนนะรอบที่แล้วอ่ะถ้าอันนี้คือถ้าผมนับไม่ผิดนะรอบที่แล้วผมมาสามคนมันก็ขึ้นมาสามหลุมนะครับถ้า ผมพูดผิดก็ทุกคนช่วยบอกด้วยนะแต่ผมคิดว่าผมไม่น่าพูดผิดอ่ะเพราะว่าตอนที่ผมมาลงโซโล่อ่ะ คือมันก็ขึ้นมาแค่หลุมเดียวมั้งผมจำไม่ค่อยได้แล้วล่ะแต่ว่ารอบที่แล้วสามคนอ่ะคือสามหลุมแน่ๆเท่าที่ผมจำได้นะมันน่าจะขึ้นมาตามหลุมนะครับโอเคหลุมเสร็จแล้วเราก็ตีต่อเลยครับ โอเคตีไป นี่นี่ครับทุกคน อันนี้คือมันเข้าสู่โหมดอมตะอีกรอบหนึ่งเราก็ตีไอ้หลุมสีม่วงๆนะครับนี่เห็นปะ ที่มันขึ้นมาเนี่ยเราก็ตีไปสี่หลุมสี่คนพอดี ตีไปครับเราตีบอสตอนนี้ก็ตีไม่เข้าอยู่ดีนะเอ้ยเออตีสิ เออหวดไปหนึ่งที ทุกคนน่าจะเปรียบเทียบพลังออกอยู่นะครับว่ามันแบบบอสมันถึกขนาดไหนขนาดมีทีมผมมีพลังสี่แสนสองคนนะเห็นปะคือยังตีบอสไม่ได้แบบไหวขนาดนั้นถ้าเป็นโหมดท้าดวลอ่าท้าดวลปะถ้าเป็นโหมดท้าดวล แบบปกติเนี่ยคือสี่แสนน่าจะตีบอสแป๊บเดียวตายแล้วใช่ไหมผมว่าทุกคนน่าจะเห็นความต่างอยู่นะ โอเค อันนี้คือมันบอกเลยนะครับ ว่ามันล็อกเป้าใคร เห็นปะเมื่อกี้มันล็อกเป้าหลอนนะครับ เห็นปะเรามันก็จะแบบเปลี่ยนเป้าไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ให้มาแอบขอบขอบแมปเนี่ย ไม่นั้นเราจะโดนลูกหลงเลยนะ ถ้าเราไม่หลบเนี่ย อ่ะ มีคนตายแหละ <laughs> พี่หลอนตาย โอเค มันน่าจะล็อกเป้าคนอื่นอยู่มั้ง น่าจะ เรารอมาใช้ skill เสร็จนะครับ แล้วเราก็ไปตีต่อ เหลือแค่ครึ่งหลอดสุดท้ายละ ผมไม่รู้นะว่ามันล็อกเป้าใส่ใครหรือเปล่า แต่ว่าไม่เห็นมันเด้งขึ้นมาหน้าจอนะ หรือว่ามันตีตายแล้วก็ไม่รู้ เหมือนมันจะตีเฉยๆปะ เพราะว่ามันไม่ตีพี่หลอดแล้วพี่หลอดเขาตายไป รอครับรอ ไม่มีอะไรมาก รออย่างเดียว <coughs> ตีครับผม อ้าว ยังไม่เข้าเหรอ ผมคิดว่าเข้าแล้ว อ้าว เอ๊ะ แม่งตีไม่เข้าเหรอเนี่ย เออ เข้าแล้วทุกคน ผมไม่รู้นะว่าบอสมันเป็นอะไร แต่ปกติพอถ้ามันใช้ท่านั้นเสร็จ ปกติมันต้องตีเข้า โอเคครับ ต่อไปก็เก็บไอ้นี้สีแดงนะ เราประตูก็จะมีมาเหมือนเดิมนะ เหมือนไอ้แสงสีน้ำเงินกับแสงสีเหลือง แสงสีเขียวประมาณนั้นอ่ะ เราก็เข้าประตูไปครับ โอเค บอสด้านท้ายเลยนะครับ บอสตัวนี้จะเลือดทั้งหมดสิบหลอดนะครับ ทุกคน โอเค ทุกคนระวังถ้าที่มันตะปบหางลงนะครับ มันจะตะปบลง คือผมเนี่ยจะโดนทีละสองล้านนะครับ ให้เราไปอยู่ขอบแมปนะ มันจะมีระยะวงของมันอยู่อะครับ อ่า โอ้ ทุกคนอันนี้คือมันจะเป็นท่าบังคับตายนะครับ อันนี้คือผมลืมบอกนะ มันจะเป็นท่าบังคับตายนะครับ คือถ้าเลือด ยี่สิบ ล้านเนี่ยจะไม่ตาย แต่ว่าถ้าเลือดอย่างเราเนี่ย สิบ ล้าน สิบเอ็ด ล้านเนี่ยจะตายนะครับ ถ้ามันขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้คือเราต้องมาหลบตรงขอบแมปนะครับ มันจะไม่ตายนะ อ่ะ ผมจะทำให้ทุกคนดูก่อน อ่า ไม่ใช่อ่านให้ทุกคนดูก่อนสิ อ่า อุ้ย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  อะไรเนี่ย โถอยู่ดีก็มาใช้ อุ้ย หินสีม่วง เราอย่าไป เราอย่าไปอยู่ไกลนะครับ ถ้าเราอยู่ไกลเนี่ย คือเลือดเราจะยุบทุก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกคน อ่า ทุกคนอย่าลืมนะครับ ว่ามันมีท่าบังคับตายอยู่นะ เมื่อกี้ผมลืมบอกนะครับ คือถ้า อ่า เรียบร้อย <laughs> ไอ้ท่าเนี้ย คือมันเป็นท่าบังคับตายนะ ทุกคน คือเราต้องไปหลบนะครับ คือผมตายไปแหละ ตายรัวๆ ผมบอกเลยนะ เดี๋ยวรอเลือดดีก่อนนะครับ ทุกคน ดีนะเรามีพี่สองคนนะ ทุกคนเห็นป่ะพี่ไอลากับพี่หลอนคือเขาโดน damage เหมือนกันนะ แต่ว่าทุกคนที่เห็นเลือดเขาแค่นั้นคือเขาไม่ตายไง เพราะว่าเลือดเขาประมาณยี่สิบกว่าล้านอะ คือมันเยอะจัดเลยทุกคน เดี๋ยวรอรีเลือดก่อน ผมรีเลือดจะเต็มอยู่แหละ โอเค เลือดผมน่าจะเต็มแหละ ไปตีต่อครับ อุ้ย ผมรีเลือดแป๊บหนึ่งทุกคนเราตายคือผมเหลือชีวิตสุดท้ายแหละคือผมไม่อยากแบบอยากตายแล้วให้พวกพี่เขาแบกผ่าน <laughs> ผมอยากมีชีวิตอยู่ด้วย โอเคทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะครับความแรงของบอสนะถ้าใครพลังแบบประมาณผมนี่แหละอยากไปลงเป็นทีมเลือดลงโซโล่ต้องระวังท่าที่มันบังคับตายให้ดีๆนะแบบพอมันใช้ปุ๊บเราก็รีบถอยห่างมาเลยนะครับไม่นั้นเราก็จะตายนะ โอเคเลือดผมจะเต็มโอเคเต็มแล้วครับผม ไปตีต่อ เนี่ยบอสเป็นสีม่วงเชียร์ เนี่ยทุกคนเห็นปะคือเราอย่าอยู่ใกล้กับหินสีม่วงๆนะครับคือมันจะสูญเสีย อี พี นะ เมื่อกี้มันน่าจะขึ้นมากลางจอนะครับเนี่ยไอหินสีม่วงๆคือเราอย่าอยู่ไปใกล้มันนะครับเราจะเสีย อี พี นะทุกคน <coughs> เราเดินเดินห้างไว้ครับตอนนี้คือเลือดเราเต็มอยู่นะ รอครับรอรอรอสี่วิสามวิทุกคนเห็นเวลาอยู่ที่มันอยู่ข้างล่างปะรอครับผม อ้าว เรียบร้อยผมตายโอเคไม่เป็นไรครับอันนี้คือผมตายแล้วเพราะว่าผมหลบไม่พ้นนะครับ คือมันต้องไปหลบประมาณตรงนู้นนะมันถึงจะรอดนะแต่ว่าผมหลบไม่รอดไงเพราะว่าผมหลบอยู่ตรงนู้น อ่ะเนี่ยต้องไปหลบประมาณขอบแมปตรงนู้นนะครับ เห็นปะที่อยู่ตรงนู้นอะที่มันเป็นขอบขอบแหละ เดี๋ยวดูพี่เขาตีตายไปแล้วกันยังไงผมก็ต้องขอโทษนะครับเพราะว่าเพราะว่าผมเนี่ยไม่สามารถอยู่จนจบได้นะผมต้องขออภัยจริงๆนะครับถ้าใครมาลงก็ดูเป็นแนวทางไว้นะครับคลิปนี้ผมก็อย่างที่บอกแหละผมจะมาลงให้ดูว่าพลังอย่างเราเนี่ยมันจะไหวไหมจริงๆมันก็ไหวนะครับถ้าเราไม่ตายฟรีอย่างผมเนี่ยคือผมตายฟรีด่านนี้ไปสองตัวเลยใช่ไหม โอเคคือถ้าเมื่อกี้พายุสายผมลืมบอกนะครับคือเราต้องไม่อยู่ตรงกลางพายุสายนะเราห้ามอยู่ข้างนอกนะครับไม่นั้นเราจะเสียพลังนะถ้าเรามาอยู่ตรงกลางเนี่ยคือพลังพลังเราเนี่ยจะไม่โดนลดนะครับเลือดเราพูดง่ายๆ โอเคตัวพี่เขาตีไปมันจะตายอยู่แหละ โอเคบอสตายแล้วครับทุกคน ทุกคนก็ดูนะครับว่าพลังประมาณเราเนี่ยถ้าใครสองแสนประมาณผมในสองแสนสองประมาณนี้ก็ให้ระวังท่าที่มันบังคับตายหรือว่าอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเป็น Assassin Solo ยังไงก็น่าจะผ่านเพราะว่า Assassin เนี่ยมันมีท่าคิดตันลงศพใช่ไหมลงศพคิดตันหรือลงลงตรงอ่าคิดตันลงศพสักอย่างหนึ่งอ่ะผมจำไม่ได้แล้วก็ท่าหลุมดำอ่ะที่มันเอาไว้หลบอ่ะครับเหมือนบอสด่านก่อนๆที่ผมเคยเล่น Assassin แล้วผมทำให้ดูที่ผมไปหลบตรงขอบอ่ะประมาณนั้นเลยครับคือถ้า Assassin อ่ะน่าจะผ่านง่ายนะหรือว่าถ้าใครอยากลงโซโล่ก็ให้ไปเปลี่ยนเป็นอาชีพ Assassin นะครับมันไม่ยากหรอกแค่เปลี่ยนอาชีพนะผมว่าเพราะว่าผมเนี่ยก็เปลี่ยนอาชีพเล่นทุกวี่ทุกวันเลยนะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเขาทั้งสามคนนะครับ พี่เอลาวาไวโอเลตบาลอนแล้วก็พี่หล่อนนะครับยังไงก็ทุกคนก็ดูคลิปนี้แล้วเป็นคลิปแนวทางในการศึกษาวิธีลงเกียรติยศละกันเกียรติยศด่านห้าเนี่ยหรือถ้าใครอยากไต่ระดับเรื่อยๆก็แนะนำให้ไปลงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่อยๆไต่มาเรื่อยๆนะครับจะได้แบบศึกษาเทคนิคไปลึกๆนะทุกคนคือถ้าผมอธิบายตรงไหนแบบไม่เข้าใจมากก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้คือผมไม่ได้มาสอนลงอะไรแบบไม่ได้มาสอนวิธีลงให้ผ่านอะไรขนาดนั้นแต่ว่าผมเนี่ยจะมาเปรียบเทียบพลังเฉยๆนะครับว่าพลังประมาณไหนถึงจะลงแล้วผ่านแล้วก็ถ้าพลังประมาณแล้วเนี่ยโดน damage จะโดนประมาณเท่าไหร่นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะคือผมเนี่ยโดนแล้วตายเลยแต่ถ้าเป็นพี่ที่เขาพลังสี่แสนกว่าเนี่ยคือเขาโดนแล้วเขาไม่ตายนะครับเพราะว่าบอสมันน่าจะตีประมาณสิบกว่าล้านนี่เนี่ย โอเคทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละผมก็มาเปรียบเทียบพลังให้ดูนะครับยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ดูนะครับผมก็อยากให้ทุกคนผ่านเหมือนกันนะวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย